สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดนะครับGood morning <laughs> เอาเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปพบกับอาจารย์บังลีฟนะครับพอดีเรามีนัดหมายกันไว้น้าหนวดขอยืมนะคลังแสงนะครับกบยางของบังลีฟไว้1กล่องนะครับเพื่อที่จะเอามาทำคลิปหรือให้รู้นั่นเองนะครับก็เป็น รายการอีกหนึ่งรายการนะครับที่น้าหนวดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการศึกษานะครับก็คือเอากบยางนั่นแหละมาแกะมาถอดดูด้านในนะครับว่ามีวิธีการประกอบยังไงเพราะว่า หนึ่งในวิธีขั้นตอนนั้นก็สามารถช่วยสร้างการพัฒนาให้น้าหนวดได้ด้วยแล้วก็เป็นวิทยาทาน เป็นความรู้นะครับต่างๆให้นานานักตกปลาร่วมกันได้ด้วยนะครับ นะครับก็เดี๋ยวจะได้ไปดูกันนะครับว่าคลังแสงของบังลีฟที่ใช้คือที่จะไปรับวันนี้ก็คือ1ใน2กล่องนะบังลีฟเขามี2กล่องนะครับ ก็ใครที่เป็น FC ของบังลีฟก็เดี๋ยวจะได้ดูแล้วนะครับว่าเขาใช้เหยื่ออะไรบ้างนะครับที่เขาติดกล่องไว้เนี่ยนะครับแล้วก็เขามีอีกมากมายที่ไม่ได้ใส่กล่องนะครับที่เขาซื้อมาแต่ว่า น้าหนวดมั่นใจว่าตัวที่อยู่ในกล่องเนี่ยเป็นตัวหมานของเขาแหละนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปพบบังลีฟกันดีกว่าครับอ้าวสวัสดีครับวัยรุ่นเนี่ยเราเจอแล้วบังลีฟนะครับ
เดี๋ยวไปหมดเลย
ทั้งกล่องเลยเหรอ
เอา limited ไปด้วย
โอ้โห
เอาไปเลยหมด
นี่นะ <laughs> บังลีฟบอกว่า ให้ไปทั้งกล่องเลยนะครับนี่เฮ้ยกบติดปีกด้วยเหรอ
เอาติดปีกด้วยเอาไปเลยเลย
โอ้โห ของใหม่ๆทั้งนั้นเลย
เลยอันนี้ตัวใหม่
บางตัวนี้ชื่อยี่ห้ออะไรนะ
ของโอชิป่ะอันเนี้ย
ใครนะ
โอชิอ่ะของโอชิใช่
โอชิเหรอ King Fox เนาะ
มีฟ็อก
รุ่นใหม่เลยนะที่ออกมาใช่ไหมครับรุ่นใหม่ที่ออกมานะครับ
อันนี้รุ่นใหม่ รุ่นตัวที่เป็น มาจากตีนพลาสติก
ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นคลังของบังลีฟเขานะครับแล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปลื้อให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามทำให้เสร็จภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะครับ
อันนี้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็กาเลตแม็ก นะ
กาเลตแม็กด้วยตัวใหม่เลยของนพลนะพลรัว
ของคนรัว
นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน มีเวลาไหมเนี่ย
พอได้
พอได้นะแป๊บหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปนะก็จะมีอันนี้เป็นฟอสซิล
ฟอสซิล
นะของพลรัวกาเลตแม็กพลรัวแล้วก็
สิงห์นองนา
สิงห์ขนองนารุ่นเก่านะ
สิงห์นองนา
แต่ว่ารุ่นใหม่ซื้อยัง
ยัง
อ้าวเฮ้ย
รุ่นใหม่ยัง
แล้วเด็ก FC เขาถามหาล่ะ
ไม่ได้ออกหมายเลย ยังไม่ได้ออกเลย ยังไม่ได้ออกหมายเลยไม่มีเวลา
<laughs> อ้าวเหรอ อ่ะนี่นะสิงห์ขนองนารุ่นเก่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าหนวดลื้อให้ดูแล้วก็ไอ้แมงมุมนะครับแม
แมงมุมกบจีน
งมุมกบจีนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันว่ากบจีนเป็นยังไงนะครับภายใน
กบจีน แต่อันนี้มันเอาผมเอาโครงของกบไทยใส่แต่ปกติแล้วจะเป็นแค่
อ๋อ
ก้านอย่างเดียวไม่มีตะกั่ว
โอเคไม่เป็นไรครับบัง
อันนี้นี่แล้ว
ก็ถือว่าตัวนี้ modify แล้วเฮ้ยนี่ตัวนี้น่าสนใจมากเลย
อันนี้มันเป็นยางที่เหนียวพิเศษอ่ะ
นี่
ทนของทนมาก
ใช่ที่
แล้วก็ที่การปากฉีกดีมาก
นี่เลยแต่ว่าตัวนี้น้าหนวดอาจจะไม่ได้รื้อกันปากฉีกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมัดไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะถกขึ้นมาดูแค่นั้นเอง
แต่ผมจำ ไม่ได้ ใช่ แล้วยางตัวยางเหนียวมาก
ใช่ใครที่เคยดูที่เขารีวิวนะเจ้าของรีวิวตัวนี้ออกแบบสรีระได้สวยมากนะครับแล้วก็หลบสวะดี
เหนียวทน อันนี้เป็นมีดูนะแล้วมันเป็นกบยาง5 สเต็ป
เดี๋ยวบางตัวนี้มันลอยน้ำนี่
นะ อันนี้ลอยน้ำเป็นกบเลื้อย อันนี้เลื้อย
ตัวนี้ตัวเลื้อยเพราะหัวมันโตเลยตัวนี้ลอยน้ำด้วยนะครับ
ตัวนี้เลื้อยตัวนี้เป็นมีดูนะมันเป็นกบยาง5 step ฉีดน้ำ
โอ้
ด้วยเลยมันเป็นกบยาง5
โห
step
เฮ้ยนี่ไอเดียในไอเดียที่แบบชอบเลยนะเนี่ยอันนี้ 2O นี่
อันนี้เป็น
เอ๊ะ 2O หรือ
นี่เลย
1O เหมือน 2O นะครับบางตัวนี้
2 โอ 2โอ
น่าจะเบ็ด 2O นะเพราะดูความยาวของตัวก้านเบ็ดเนี่ยน่าจะเป็น 2O นะครับ แล้วก็ตัวนี้อะไรครับบาง
นี่ผมไม่แน่ใจค่ายนะ สั่งมาจากลาซาด้าแหละแต่ว่ามันเป็น
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวน้าหนวดจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับก่อนทำคลิป
อันนี้เดี๋ยวดูอีกทีนึง กระทรงกบแก้คันมีขา
ใช่
นี่ซุปเปอร์อึ่ง
ซุปเปอร์อึ่ง ซุปเปอร์อึ่ง
ซุปเปอร์อึ่งของจริงนะ
นะ
OC
OSC
ONC นี่ของ ONC
Owen C นะครับน้าหนวดไม่เคยใช้นะแต่เนี้ยจับครั้งแรกก็รู้สึกดีเลยนะครับจับครั้งแรก
มียาง มียางมียาง มียางมียางนี่ของนั่นหนึ่ง
อันนี้มาด้วยกัน
มาของนั่นหนึ่งโอ้ my god
เป็นใช้คู่กัน
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ my god ใช่ไหมครับตัวนี้โอ้ my god
โอ้ my god
เดี๋ยวยังไงถ้าผมไม่ทราบยังไงอาจจะไลน์ถามบางอีกทีเนาะว่ามันคือตัวไหนแล้วก็ตัวนี้นะครับมีแค่1,000
ได้ได้ได้
ตัวเองมั้งบางใช่ไหมครับ
ใช่มีแค่บางตัว
นะ
อยู่ที่บางตัวนึง
ตัวนี้มีแค่ 1,000 ตัวเองนะครับของนานิกอาร์มันโดนั่นเองนะครับตัวนี้
ครับ อันนี้มันโด ตัว limited นะยอด
นะ limited เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าที่นานาหลายๆท่านเขาได้ลองใช้กันแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะลื้อให้ดูนะครับขออนุญาตนานิกขออนุญาตบังด้วย นะ <laughs> ครับต่อไปก็เป็น
S2
S2 นี่ S2 จากนานัทโคราชนะ
ปากฉีกไปแล้วผมซัดไปได้ป่ลาสองตัวเองปากฉีก
นี ไม่มีปัญหานะครับเรื่องปากฉีกเดี๋ยวจะไปดูโครงสร้างภายในกันนิดนึงดูห้องเครื่องกันนิดนึง
น่าจะ ครับ ลองเครื่อง
ต่อไป
นี่เป็นของนันเน็กอ่ะนันเน็กนันเน็ก
นาแน็กเหรอ
นันเน็กนันเน็ก
แต่ตัวนี้ที่น้าหนวดจับแล้วน้าหนวดรู้สึกดีนะ
ก็อึ่ง อึ่งนะอึ่งยาง
รู้สึกกับเนื้อมันมีความมันเนาะ
อึ่ง
มีความมันแปลกๆว่าเขาอาจจะมีความพิเศษแล้วก็นะครับที่
กบกินได้ของนะเจม
นี่
กบติดเปก
ชื่อตัวเล็กจริงอ่ะ
เล็กมาก
ของน้าหนวดว่า
4 กรัมนะแต่ว่ากว้างไปใช้กับ
2
DC วันนั้นที่ลอง test ดูที่ใช้กับ DC ก็ได้นะ
แล้วตัวนี้เบ็ดเบอร์4เองอ่ะจิ๋วเดียวเองนะเฮ้ยนี่จับ
ก็ส่งก็ต้องผ่าท้อง
คือที่นะเจมบอกว่าเล็กที่สุดในตลาดตอนนี้เอ้ยอันนี้เรื่องจริงว่ะพอจับแล้วรู้สึกเลยมันเล็กจริงบางตีออกเลยเนี่ย
ตีออกจะใช้ DC ก็ตีออกวันนั้นผมรีวิวไว้แล้วไง
เหรอ
ที่ใช้ DC ตี
วันนั้นเห็นรีวิวอยู่แหละแต่
อ๋อใช้ DC ตีนะ
โอ้โห
แต่ตัวมันเล็กมากเล็กมากจริงล่วงหาแทบไม่เจอล่วงไกลๆผมแกะมาล่วงมันหาแทบไม่เจอ
ใช่ แล้ว มันน่าจะเหมาะสำหรับเคี้ยวๆเนาะปลาเคี้ยวๆเนาะ
ปลาเคี้ยวๆอ่ะ
เงียบๆลงเงียบๆวิ่งมาเงียบๆเลย
แต่เก็บหมดเก็บทุกไซส์
เนาะ
เก็บทุกไซส์หมด
ต่อไปเป็นแก๊ก
อันนี้ของ
ไม่ใช่
ไอ้ปลาเทพ
บอยเทพนี่มาบอยเทพนะ
ตัวเล็กเขาตัวเทพเขาตัวเล็ก
ตัวนี้สายหลอนนะครับ
อันนี้ของสายหลอนนะ
<laughs> สายหลอนนะครับแล้วก็ไก่โอกบอยเทพเหมือนกัน
ไอโอ
นะตัวนี้น้าหนวดเองก็ยังไม่เคยใช้นะครับแต่ว่า
มีดีบางจะปิ้นนะตัวนี้ ล็อกสายตัวนี้ล็อกสายดี
เดี๋ยวจะลอง รื้อให้ดูเพราะอุปกรณ์ตัวนี้ต้องบอกตรงนะวัสด
มีกันทุกอย่างทุนหมด
ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมุนนะครับน้าหนวดเคยเห็นแล้วแต่ยังไม่เคยใช้งานนะครับดูวิธีการประกอบเขา
เมื่อก่อนนะผมซื้อมาอย่างเดียวอะแล้วผมมาใส่กับกิฟหน้ามัน แต่ว่าตัวเล็กกว่านี้เบอร์เล็กกว่านี้ใช้ดีมากแล้วเหนียวแข็ง
อ๋อ
ปกติที่ยังไม่ได้ก่อนที่ใช้ลูกหมุนอยู่
นี่เลยนะโอเคเลยแล้วก็ต่อไปเป็นสายบันเทิงนะครับนี
สายบรรเลงสายบร่รเลงครับ
ไอ้สายบรรเลงไม่ใช่สายบันเทิง
สายบรรเลงครับเป็ด สายบรรเลง
ตัวนี้น้าหนวดก็ชอบนะผิวสัมผัสของตัวเนื้อกบดีมากเลยนะครับรู้สึกดีมากแล้วก็เป็นหลิวคู่แบบแยกด้วยนะไม่ใช่หลิวคู่แบบรวมนะ
ตีน้ำดีตีน้ำดีเขี่ยไปมันเคาะกันนะ
หลิวคู่แยกด้วย นะครับ
อันนี้ของน้า
ตัวสุดท้ายค่ายใหม่เนาะเดี๋ยวไปดูอีกทีผมเห็นบังลงไว้แล้วแหละ
ค่ายใหม่อันนี้ค่ายใหม่อ่ะครับค่ายใหม่ ค่ายใหม่ค่ายใหม่
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นกบยางที่ออกมาสีสันสวยงามกบยางหนังกลับนะ
น้ำหนักดีอ่ะ น้ำหนักดี
สีสันสวยงามเลยแหละแล้วก็ตัวนี้ทีเด็ดของเรานะครับ
สีสันสวย
King Fox นะครับ
ครับ ยังไม่ลงน้ำ
เพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปเช็คให้ดูนะครับว่า ด้านในห้องเครื่องเขาเป็นยังไงบ้าง
เนื้อยางค่อนข้างนิ่มนะเนื้อยางนิ่มมากว่าเนื้อยางนิ่มมาก
นะดูก่อน นี่บางเขาก็เพิ่งได้มานะ
ผมได้มายังไม่ลงน้ำเลยนะ
แล้วอีกตัวเอาไปลงยัง
บังลีฟเอาไปลงน้ำแล้วบังลีฟอีกคนเอาไปลงน้ำแล้วผมยังไม่ได้ลง
อ๋อ
นี่นะ
โห
กัดนี่ติดเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องส่งถ้าจะไม่ต้องส่งนะ
สัมผัสแรกแม่งโคตรนิ่มอ่ะ คำเดียวก็เข้าเลยอ่ะ
นิ่มมัน
นะครับ
กัดก็โดน
คือกัดยังไงก็โดนนะครับแล้วก็คือต้องพูดตรงๆนะน้าหนวดในฐานะคนทำกบด้วยนะการออกแบบกบทรงนี้ โคตรเทพนะสรีระมันเนี่ยหัวมันโตนะครับแล้วมันหลบสวะหมดอยู่แล้วนะครับแล้วเบ็ดเนี่ยมันเขาเรียกว่าองศามันเข้าไปใน
หัวโต
body นะครับ ฉะนั้น
กัดลูกเดียวก็เปิด
เห็นนิ่มๆยังไงแบบนี้นะครับคือนิ่มจริงๆนะเนี่ย ต้องพูดตรงๆในองศาเบ็ดเปิด 7,000% อ่ะบาง
อันนี้มันมีดีที่ไฟสปินนะผมดูแล้วอันนี้แล้วตีน้ำดังดีมากว่า
เนาะ ใบสปินตัวเนี้ยมันจะเดี๋ยวนะอ่ะเหมือนตัวนี้เลยที่บางบอกว่าเจ๋งๆนะครับนี่ไอสิงห์ขนองนาไก่ตัวเนี้ย
ใช่ไหม ลักษณะการ ครับการออกแบบ
ตอนแรกน้าหนวดเห็นใบหลิวตัวนี้นะครับของไอตัว King Fox เนี่ยน้าหนวดนึกถึงไอสิงห์ขนองนาที่บังลิฟเคยบอกเลยว่าเฮ้ยมันออกแบบสุดยอดจริงแล้วตัวนี้บังเห็นมันตีน้ำยัง
วันนั้นผมดูคลิปของน้าท่านหนึ่งแล้วก็โอเคมาก
เหรอ
ปลากัดปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่ได้วัดอะแค่กระตุกมานิดเดียวเองปลามันติดมาแล้วผมก็ดูอ๋อผมก็จับอ๋อเนื้อมันนิ่มมาก
เฮ้ยแต่กบ สวยนะ King Fox ตัวนี้สวยจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่านิ่มจริงๆนะครับความรู้สึกสัมผัสดีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปดูนะครับเนี่ยดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าเห็นไหมมันมีลูกหมุนออกด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าน่าจะเป็น ก้านเหล็กอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ออกมาด้านหลังเพื่อไม่ให้มันมีปัญหากับด้านท้ายแน่ๆนะครับตัวนี้นะครับทีเด็ดนะเดี๋ยวน้าหนวดไปลื้อให้ดูนะ
อันนี้เอาให้มาครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งเก็บไว้เดี๋ยวเพื่อออกหมาย
อะไรนะ
อ๋อให้ครึ่งหนึ่งก่อน นี่ครึ่งเดียวนะนี่ครึ่งเดียวเนี่ยให้ไปหมดเลยอันนี้
วันนี้เหรอ อ๋อ หมายถึงเนี่ย
แยกกล่องมาแล้ว
ครึ่งเดียวของบังลีฟเขา
นี่แหวกมาครึ่งหนึ่งเอาตัวที่แบบ
โอเคได้เลย
ตัวแบบมีชื่อหน่อย
เอากล่องไว้บ้างไม่ต้องมั้ง
เอาไปไหมเดี๋ยวมันหลง
ไปงั้นเดี๋ยว บังใส่ให้ผมหน่อยนะครับ
นี่ตัวนี้ไม่ลงน้ำเดี๋ยวกลายเป็นของมือสอง
แล้วก็เดี๋ยว ส่วนเรื่องของการเซ็นถังนะโอ้โหบังลีฟวันนี้ลืมเอาปากกามาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันจันทร์น้าหนวดเอากบมาคืนบังลีฟเดี๋ยวจะเอามาเซ็นใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอีกใบมาด้วยของนับเป็นหนึ่งจากลำปางนะครับ
ปากกามา จากลำปาง FC
เขาฝากมาเซ็นนะครับ FC จากลำปางฝากมาให้บังลีฟเขาเซ็นด้วยนะครับเดี๋ยว
ลืมเอาปากกามาวันนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้าหนวดเอากบมาให้บังลีฟหนึ่งตัวเผื่อเอาไว้แจก FC ด้วยนะครับ
ครับ
นี่เลยวัยรุ่น ตัวนี้นะชื่อว่า64เอี่ยวเดี๋ยวรู้นะครับ
เดี๋ยวรู้นะ 2.5 นะ
บังลีฟไม่ต้องใช้ก็ได้นะเอาไว้แจก FC ที่แบบว่าเราชอบเรารักเลยนะครับ
2.5 นะ MJ
นี่ใครได้ไปนะตัวนี้รู้เลยว่าเป็นของบังลีฟแน่นอน
MJ
นะครับ ก็อ่ะวันนี้ขอบคุณบังลีฟมากกับนี่เลยทั้งหมดเลยนะครับที่เราได้รับความอนุเคราะห์จากบังลีฟนะครับจะมีสักกี่คนนะ
อย่าทำกล่องหายนะอย่าทำกล่องหายนะรักษากล่องให้ดีนะ
เอา <laughs> จะมีสักกี่คนที่ให้เอากบไปแกะนะครับแต่ว่าเพื่อการศึกษาและการเรียนรู้นะครับเพื่อการต่อยอดของนานาหลายๆท่านนะขอบคุณบังลีฟมากๆที่สละเวลานะครับวันนี้ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
อ่ะฝากติดตาม นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามบังลีฟด้วยแล้วกันนะ
วันนี้ ติดต่อยากหน่อย
ช่องทางติดต่อ
Facebook ครับก็บังลีฟถังใส่ปลาซิ่งนะครับจะติดต่อยากนิดนึงแต่ว่าอ่านครับอ่านหมดแต่ว่าจะตามคิวไปนะครับตามคิว
นะ คือจริงๆงานพวกนี้มันออกแนวศิลปะเนาะ
ไปหน่อย มีงานประจำครับมีงานประจำแล้วงานส่วนตัวมันก็ทำน้อยนะครับมีเวลาน้อยมีทำเวลาทำแค่วันอาทิตย์กับวันธรรมดาที่แบบเลิกงานไปประมาณทุ่มนึงถึงเที่ยงคืน
ก็ มีงานประจำด้วย แต่ทำให้ทุกคนแน่นอน
ก็มีเวลาน้อยหน่อยทำให้หมดครับรอหน่อย
นะ อ่ะโอเค
งบเท่าไหร่ว่ากันมาจัดให้หมดเลยครับจัดให้หมดไปตามงบเลยครับ
<laughs> ฝากด้วยแล้วกันวัยรุ่นนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ